ตำนานกระบี่คู่หันซานตอนที่36มองเจ้าสวยสดงดงาม เมิ่งเซี่ยหลียิ้มข้าแค่พูดไปเรื่อยเปื่อยนึกไม่ถึงว่าเจ้าจะกล้ารับปากจริง อีกแค่2 เดือนก็จะถึงกำหนดเปิดแดนสนธยาฮันไห่แล้ว ระยะเวลาสั้นๆเช่นนี้ คงพอแค่ให้ศึกษาปฐมวิถีแห่งมรรคากับตนเองแค่นั้น ทว่าเมิ่งเซี่ยหลีมั่นใจในข่ายเวทเหนือยอดเขาสางชุนขอเพียงศิษย์ทั้งสองอยู่บนยอดเขาไม่ย่างกรายออกไปข้างนอก แม้เพียงครึ่งก้าวเช่นนั้นย่อมปลอดภัย จี้เซียวตอบข้าไม่ได้พูดเหลวไหล เมิ่งเสี่ยหลีบอกได้เช่นนั้นจงตั้งใจเล่าเรียนหนังสือเล่มนี้ข้าท่องกลับหลังได้คล่องแคล่วแล้ว หวังว่าวันหน้าเจ้าจะเหมือนกับข้า หลังจากนั้นค่อยถ่ายทอดมันให้กับศิษย์น้องอีกของเจ้า ปฐมวิถีแห่งมรรคาบทที่1แรกเข้าใจดินฟ้าสามภพแปรเปลี่ยน มาอ่านท่องนี้ไปพร้อมกับข้า เดิมจี้เซียวพยายามฝืนทนฟังอีกฝ่ายสอนสั่งอธิบาย แต่พอคิดดูอีกทีอันที่จริงนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรหนังสือเล่มนี้ตนเขียนไว้เมื่อภพที่แล้ว ครั้งแรกที่เขียนยังเขียนได้ไม่ดีนัก ยังไม่ได้บันทึกความตระหนักรู้ที่เกิดขึ้นหลังเกิดใหม่ลงไป เขาเริ่มใช้วิธีซักถามถกเหตุผลชี้ทางสว่างให้คู่มือบำเพ็ญตัวน้อยได้ครุ่นคิด ทบทวนความคิดอ่านเสียใหม่ เมิ่งเสี่ยหลีมักรู้สึกลำบากใจคำถามนี้ของเจ้าข้าไม่เคยคิดถึงมันมาก่อน ไว้คืนนี้ข้าไตร่ตรองดูอีกทีแล้วค่อยกลับมาบอกเจ้า เรือนพำนักของเขาสองคนอยู่ติดกันมีแค่กำแพงลานเตี้ยๆกั้นกะขวางไว้ กลางวันเมิ่งเซี่ยหลีกลับจากเรือนชงชาในป่ากลางคืนนั่งอยู่บน อกไก่เหนือหลังคาเคาะนิ้วเท้าคางมองจันทร์กัดด้ามพู่กันครุ่นคิด จี้เซียวมองดูอีกฝ่ายอยู่บนหลังคาเรือนพำนักของตนเอง จันทร์กระจ่าง แสงจันทร์กระจ่างอาบกุมร่างคู่บำเพ็ญตัวน้อยจี้เซียวคิด ร่างนี้สร้างขึ้นได้ไม่เลวกระดูกรูปร่างล้วนประณีตละเอียดอ่อนเนื้อหนังได้สัดส่วน เสียงตะโกนอยู่แต่ไกลของเมิ่งเซี่ยหลีดังแหวกผ่านสายลมยามค่ำนี่ค่ำคืนดึกดื่นเหตุใดเจ้ายังไม่ถึงไม่หลับไม่นอนดูอะไรของเจ้า ดูเจ้างดงามจี้เซียวตอบตามตรงเสียงดังฟังชัด เมิ่งเซี่ยหลีตะลึงนึกอยากลูบลำคอด้านหลังขึ้นมาเสียเฉยๆเหลวไหลน่ะ พูดจบเขาก็โดดลงจากหลังคาหายลับไป ผ่านไปเช่นนี้10 กว่าวันเมิ่งเสี่ยหลีคิดว่าตนกำลังทำหน้าที่อาจารย์อยู่เขาเค้นสมองค้นหาคำตอบให้ผู้เป็นศิษย์โดยไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าตัวเองต่างหากที่กำลังถูกอีกฝ่ายสังเกตศึกษาชักจูง หลังเมิ่งเสี่ยหลี ทำลายสภาวะรวมจิตเพราะนึกเสียดายที่ลานทัศนาถูกทำลายอีชิชูจึงลงมือเหวี่ยงจอบไปใช้ปลูกดอกจินซือเถาบนยอดเขาฉางชุนปรับร่องลึกบนทุ่งหญ้าจนราบเรียบพอนึกถึงความรู้สึกหวั่นไหวยามได้เห็นที่นี้เป็นครั้งแรกยิ่งไปกว่านั้นที่นี่ยังเป็นที่ที่เขาได้ยินเมิ่งเสี่ยหลีกับเสี่ยวทิงอิงแสดงทัศนะเกี่ยวกับมรรคาวิถีและเริ่มเข้าใจได้เลาๆต้นหญ้าของข้า โชคดีที่อากาศบนยอดเขาเหมาะสมไม่เกิน3 วันต้นหญ้าอ่อนๆก็เริ่มแทงยอดเล็กละเอียดออกมาให้เห็น อีซี่ชูเชื่อมั่นในความมุ่งมั่นของตนเองมั่นใจว่าตลอดหลายวันมานี้เขาภาคเพียรฝึกฝนไม่น้อย จึงขอท้าประลองกับเมิ่งเซียหลีอีกครั้งอยากรู้ว่า ยามนี้ตนคืบหน้าไปกี่มากน้อยแล้วขณะที่เมิ่งเซียหลีกำลังจะรับปากจี้เซียวกลับพูดไว้ชนะข้าก่อนแล้วค่อยประลองกับท่านอาจารย์เจ้าคิดว่าอย่างไรอีชิชูถามเจ้าคงไม่ใช่พลังปราณทำเพียงวิเคราะห์อธิบายกระบวนท่าที่ใช้ต่อสู้เท่านั้นนะจี้เซียวพยักหน้าว่าใช่แล้วเมิ่งเซียหลีเอ่ยขึ้นบ้างพวกเจ้าสองคนประลองฝีมือแลกเปลี่ยนวิชากันก็ดีเหมือนกันให้ข้าลงมืออยู่คนเดียวชาวบ้านจะพารู้สึกไม่ก้าวหน้า อีซี่ชูครุ่นคิดครู่หนึ่งเพียรบำเพ็ญและพรสวรรค์ของเสี่ยวทิงอิงสูงกว่าเขาแต่ว่าร่างกายอ่อนแอมีโรคไอติดตัวหลังจากมาถึงยอดเขาช้างชุนอาการป่วยถึงได้เริ่มดีขึ้น ยามนี้หากว่ากันด้วยความแข็งแกร่งทางกายรับรองเขาย่อมต้องเหนือกว่ายิ่งไปกว่านั้นยังไม่ใช้พลังปราณอีกข้าสู้ คู่ร่วมบำเพ็ญของอริยกระบี่ไม่ได้แต่ก็ใช่ว่าจะเอาชนะเจ้าไม่ได้เขาคิดอย่างเบิกบานใจไม่มีปัญหาหากเจ้าแพ้ เจ้าพอจะตะโกนเรียกข้าศิษย์พี่ใหญ่สักคำได้หรือไม่จี้เซียวคิดว่าเด็กหนุ่มช่างใจกล้าแท้คำว่าศิษย์พี่นี้ยังเพิ่มคำว่าใหญ่มาอีกคิดจะเป็นศิษย์พี่ของหูซือด้วย จี้เซียวจึงเผยอดยิ้มไม่ได้ง่ายดายทั้งสองปรบมือตกลงเมิ่งเซียหลีปลื้มอกปลื้มใจมองดูพวกเขาสองคนเดินจากไปไกลไม่นานจี้เซียวก็เดินกลับมาแล้ว ไม่ประลองแล้วหรือประลองเสร็จแล้วเขาอยากอยู่เงียบๆสักครู่ เมิ่งเซียหลีไม่มีท่าทีตอบสนองจี้เซียวยิ้มตอบวันหน้าข้าประลองกับศิษย์น้องเองไม่ต้องรบกวนท่านอาจารย์แล้วหลังจากกลับจากลานทัศนาถึงเรือนพำนักสิ่งที่อีซิชูต้องการที่สุดก็คือยุติความรู้สึกเจ็บปวดพังทลายที่เกิดขึ้นในใจ หนูผีบนขอบหน้าต่างกระโจนใส่อกเขาเขายื่นมือข้างหนึ่งออกไปรับอย่างง่ายดายขยี้มันแรงๆสองที ในที่สุดวันนี้เขาก็เข้าใจกระจ่างชัดถึงความสามารถในการต่อสู้ของตนเอง บนยอดเขาฉางชุน เขาเอาชนะได้แค่นักพรตน้อยเสี่ยวไหวเท่านั้น เป็นศิษย์น้องเล็กไหนเลยจะเสียเปรียบอันใดได้อีก ขนของหนูผียุ่งเหยิงไปหมดจี๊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 ดอีซิชูชูเจ้าหนูตัวน้อยขึ้นมาพูดพลางถอนหายใจ ชีวิตเจ้าสบายดีแท้ไม่ต้องคิดว่าคนธรรมดากับผู้มีพรสวรรค์แตกต่างกันเพียงใด ไม่ต้องกังวลว่าคนธรรมดาบำเพ็ญพรตไปมีความหมายอะไร สนใจก็แต่กินกินนอนนอนแค่นั้นก็ทั้งขาวทั้งอ้วนได้แล้ว หนูผีเอียงหัวถูเข้ากับปลายนิ้วเขา นับตั้งแต่นั้นมา อีฉีซูก็ยิ่งมุมานะมากขึ้นอีกทุกวันฝึกวิชาจนเนื้อตัวอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรง ปลอบประโลมตัวเองด้วยการลูบไล้หนูผีเก็บทรัพย์ หนูผีที่เมิ่งเซียหลีเลี้ยงไว้กินดอกจินซือเถาที่หล่นพื้นเป็นอาหารทั้งยังมีนิสัยรักสะอาด มักไปทำความสะอาดขนตัวเองอยู่ที่ริมธารเสมอ เมิ่งเซียหลีแวะเวียนไปดูพวกมันบ้างเป็นครั้งคราวเผื่อดูว่ามีตัวใดป่วยบ้างหรือไม่ เช้าวันนี้เมิ่งเสี่ยหลีจับพวกมันตัวหนึ่งขึ้นมาจากรังเจ้าเป็นอะไรไปเหตุใดถึงหัวโล้นเช่นนี้ เขาจับเจ้าหนูตัวจ้อยพลิกไปมาก่อนจะรับรู้ถึงกลิ่นอายแปลกๆบนตัวของมัน เมิ่งเสี่ยหลีอุ้มเจ้าหนูตัวจ้อยวิ่งโมโหไปที่ลานทัศนา บังเอิญศิษย์ของเขาทั้งสองคนฝึกประลองกำลังเช้าเสร็จพอดีอยากจะพูดไปถูกกว่านั้นคงต้องบอกว่าจี้เซียวชี้แนะอีกฝ่ายเสร็จพอดี เมิ่งเสี่ยหลีชูหนูตัวนั้นขึ้นเซียวหายขี้ขลาดยิ่งกว่าหนูไม่มีทางเป็นเขาก็เหลือแต่พวกเจ้าสองคน บอกมาใครแอบถอนขนมันลับหลังข้า <laughs> โอ้ยถอนขนหนูเหรอ จี้เซียวมนูอินซี่ชูอีซี่ชูแหงนหน้ามองฟ้า ไม่มีคนยอมรับเหรอเมิ่งเสี่ยหลีค้อมเอวปล่อยหนูตัวนั้นลงกับพื้นไป หนูผิงวิ่งรอดไปหาอีซี่ชูก่อนใช้กรงเล็บเกี่ยวขาชายเสื้อของเขาเอาไว้ ปีนไต่ขึ้นไปข้างบนอีซี่ชูขัดเขินเก็บมันเข้าอกเสื้อ เมิ่งเสี่ยหลียิ้มหยันความจริงปรากฏแล้วเขาพูดอย่างชิงชัง รังหนึ่งเจ็ดตัวเจ้าวันหนึ่งสลับเปลี่ยนตัวถอนขนเล่นมิได้หรือไร เล่นถอนขนมันตัวเดียวเช่นนี้ดูสิหัวมันแทบจะโล้นหมดแล้ว อีชูก้มหน้าละอายสายตาประสานเข้าดวงตากลมๆของเจ้าหนูตัวจ้อยพอดี เซี่ยหลีจี้เซียกระซิบเรียกอีกฝ่ายแผ่วเบา หลายวันมานี้จี้เซียวคืบหน้าขึ้นมาก เว้นแม้แต่ทักษะการคบค้าสมาคมยากๆอย่างการประนีประนอมเขาก็ยังทำเป็น ถึงแม้จะยังแข็งขืนอยู่บ้างก็ตาม วันนี้พวกเรายังต้องเรียนปฐมวิถีแห่งแมคคาบทที่6อีก เมิ่งเสี่ยหลีคิดในใจไม่เลวเป็นศิษย์พี่ที่รู้จักรักสหายร่วมสำนัก ด้วยเหตุนี้จึงไม่ตำหนิอะไรอีชี่ชูอีก หันไปสั่งสอนหนูผีไม่เอาไหนแทน รู้จักหยิ่งในศักดิ์ศรีบ้าง ยังจะเล่นกับชาวบ้านอีกเนาะ วันหน้าขนร่วงหมดตัวมีหวังได้อัปลักษณ์ตายข้าไปละไม่สนใจเจ้าแล้ว เดินไปได้ครึ่งครางจู่ๆจิตใจของเมิ่งเสี่ยหลีก็หนักอึ้ง ตัวเองกลายเป็นมนุษย์เช่นนี้ต่างอันใดก็ถูกถอนขนหมดเกลี้ยงตัว เกลี้ยงยิ่งกว่าเกลี้ยงเสียอีก เมิ่งเสี่ยหลีหันไปหาเซี่ยถวงอิง หลังผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็อดถามขึ้นมาไม่ได้ คืนนั้นเจ้าบอกว่าข้างดงาม ไม่ได้พูดหลอกข้าใช่หรือไม่ จี้เซียวยิ้มเจ้างดงามยิ่ง เมิ่งเสี่ยหลีถลึงตาใส่จริงจังหน่อยสิ เขาแอบนึกยินดีต่อให้ไม่มีขนข้าก็ยังน่ามองอยู่ดี วันที่15เดือนหนึ่งแดนมนุษย์เฉลิมฉลองเทศกาลอีกคราว เมิ่งเสี่ยหลีให้ลูกศิษย์หยุดพักผ่อนได้1วันบนยอดเขาฉางชุน ศิษย์อาจารย์3คนลงเขาไปกินหม้อไฟที่เมืองหันเหมิน เทศกาลใหญ่เหลาสุราขายดีเป็นเทน้ำเทท่าพวกเขานั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่าง มองดูขบวนแห่โคมไฟบนท้องถนนดอกไม้ไฟเบ่งบานอยู่บนฟากฟ้ายามราตรี ที่นั่งดีๆเช่นนี้อี้เชียนจือ ไม่ใช่เฉียนอี้จือช่วยจองให้พวกเขา จากที่เฉียนอี้จือบอกแม้ต้นจินซือเถาจะเพิ่งเริ่มขายแต่สถานการณ์ก็นับว่าไม่เลวหากได้รับการส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นเชื่อว่าต้องขายได้ดีกว่านี้แน่ อีชิชูถ่ายทอดคำพูดของเฉียนอี้จือ แขกบางคนรู้สึกสนใจตอนมากับสหายบอกว่าไม่ซื้อกลายคล้ายเป็นเรื่องน่าขายหน้า ทว่าวันรุ่งขึ้นกลับแอบส่งเด็กรับใช้ประจำตัวสาวใช้มาดูแลสวนมาซื้อไป มีรายได้เข้ามาในถุงเงินเช่นนั้นเมิ่งเซี่ยหลีก็อวดมั่งอวดมีสั่งอาหารชั้นเลิศเต็มโต๊ะ ไอร้อนสีขาวลอยละล่องลอยออกมาตามน้ำแกงสีแดงเดือดพล่านในหม้อกลิ่นพริกหอมเข้มลอยแตะจมูกเขาพูดว่าเงินที่ได้จากการขายต้นจินซือเถาไม่นับเป็นมรดกของอริยะกระบี่หากแต่เป็นเงินที่พวกเราหามาได้ด้วยตัวเองอีชิชูกำลังลวกเนื้อแกะเงินหาเองใช้เองสำราญแท้เหลาสุราเอะอะมาเทิงโต๊ะที่อยู่ข้างๆทายนิ้วนับกันเสียงดังลั่นดอกไม้ไฟขนาดใหญ่ระเบิดปึงปังอยู่เหนือท้องฟ้ายามค่ำคืน จี้เซียวขยับเข้าใกล้หูเมิ่งเสียหลีกระซิบของของอริยะกระบี่ก็คือของของของเจ้า ของของอริยะกระบี่ก็คือของของเจ้าเมิ่งเสียหลียิ้มกระซิบและก็เป็นของของเจ้าด้วยยอดเขาสางชุนสามศิษย์อาจารย์ใช้ชีวิตเรียบง่ายระคนด้วยอุปสรรคเล็กๆเช่นวันนี้วันแล้ววันเล่า ทว่าโลกของผู้บำเพ็ญพรตนอกเขาฉางชุนกลับราวกับอีกโลกใบหนึ่ง ปีใหม่ผ่านพ้นไปสภาพอากาศในแดนมนุษย์เริ่มอบอุ่น งานชุมนุม 20 ปี ครั้งกำลังจะมาถึงทุกพรรคทุกสำนักต่างพากันปล่อยข่าวบอกว่า สานุศิษย์ของตนคนใดทำลายสภาวะคนใดออกจากการกักตน ได้รับอาวุธร้ายกาจอันใดบรรยากาศเริ่มตึงเครียดมากขึ้นทุกขณะ หานซานพายุหิมะโปรยปรายเต็มฟ้าอุณหภูมิสูงกว่าตอนช่วงฤดูหนาวเล็กน้อย ป่าสนเขียวของวิหารถกสัจธรรมแตกกิ่งก้านใหม่ แผ่นน้ำแข็งหนาเหนือทะเลสาบหันฐานข้างลานสำแดงกระบี่เองก็เริ่มละลาย สานุศิษย์ทั้งหลายต่างใจจดใจจ่อเฝ้ารอวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องแดนสนธยามากขึ้นทุกวัน วันนี้เมิ่งเสียหลีเลี้ยงปลาอยู่ที่ริมสระนักพรตน้อยเดินมารายงานข่าวบอกว่าเจินเหลินเจ้าสำนักเชิญเขาไปประชุมที่ตำหนักกลาง ตามธรรมเนียมของหันซานสานุศิษย์หันซานทั้งหมดที่จะเดินทางไปยังแดนสนธยาหันไห่ล้วนต้องมาเข้าร่วมการประชุมใหญ่ที่ตำหนักกลางครั้งหนึ่ง วันเวลาสบายสบายตลอด2 เดือนของเมิ่งเซี่ยหลีกำลังจะสิ้นสุดลง จบตอนที่36ครับ ขอบคุณครับ ตอนที่37เลยนะครับ ยุ่งดินยุ่งฟ้าตอนที่37ขอดื่มน้ำแป๊บ ตอนที่37ยุ่งฟ้ายุ่งดิน พวกเจ้ากระโดดโลดเต้นอะไร อะไรอาวรณ์ข้าอย่างนั้นหรือ เมิ่งเซี่ยหลีพูดกับปลาในสระ ปลาในสระก็หันกลับไปกำชับนักพรตน้อย ช่วง2 วันนี้เจ้าไปจัดการซื้อและเตรียมของที่จำเป็นมาเติมให้เรียบร้อย หลังจากข้าไปแดนสนธยา หากไม่จำเป็นพยายามอย่าออกนอกยอดเขาช้างชุน นักพรตน้อยพำนักอยู่ที่เรือนหลังเล็กบริเวณเชิงเขาห่างจากทางเข้าออกสะพานแขวนฟูกงไม่ไกล เขาไม่ถามอะไรทำเพียงพยักหน้าอย่างจริงจังตอบอาวุโสเมิ่ง ข้ากับศิษย์พี่ทั้งสองจะรอท่านกลับมา จู่ๆปลาในก็สะบัดหางใส่ผิวน้ำเต็มแรงน้ำในสระแตกกระจายหลิวเซียวไหวร้องอุทานออกมาเบาๆพลางชักเท้าถอยหลัง เมิ่งเสี่ยหลีสอนหนูอบรมปลาด้วยท่าทีคุ้นเคยยังจะกระโดดอีกอยากขึ้นสวรรค์หรือ บางครั้งเมิ่งเสี่ยหลีก็ให้ศิษย์คนโตเลี้ยงปลาแทนตน นับตั้งแต่นั้นปลาใน3ตัวในสระก็ทำตัวผิดแปลกแปลกไป ผู้ใดเข้ามาใกล้สระพวกมันก็ล้วนพากันสะบัดครีบห้าวหาญทำผิวน้ำแตกกระจาย ราวกับตกใจหวาดกลัวอะไรบางอย่างว่ายหนีหัวซุกหัวซุน เมิ่งเสี่ยหลีไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะเหตุใดแต่ก็นั้นก็แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น โยนอาหารให้ไกลๆจะว่าไปก็สนุกดีเหมือนกัน จะว่าไปปลาในพวกนี้แม้นจะเขาจะเป็นคนเลี้ยงแต่เขาก็ไม่รู้ชัดว่ามันเป็นปลาในชนิดใดกัน มีที่มาที่ไปเช่นไรจี้เซียวเอามันกลับมาจากข้างนอก เจ้านายที่แท้จริงของพวกมันจึงควรเป็นจี้เซียว วสันต์แรกของหานซานเริ่มลงจากเชิงเขา ไม่ใช่เริ่มจากเชิงเขา ต้นไม้ใบหญ้าแถบบริเวณวิหารสัจธรรมกลับฟื้นคืนชีวิต ดอกไม้ป่าเล็กละเอียดเบ่งบานทั่วพื้น แม้นทอดตามมองไปจะเห็นเทือกเขาหิมะยาวเหยียด ห้อมล้อมด้วยทะเลหมอกยืนตระหง่านอยู่หลังแนวบุพชาติแดงใบไม้เขียวชอุ่ม ใต้ท้องฟ้าสีฟ้าใส บริเวณเทือกเขาหิมะน้ำแข็งเริ่มละลายผิวน้ำแข็งลอยขึ้นลงลงลอยขึ้นขึ้นลงลงอยู่เหนือผิวน้ำไหลไปตามกระแสธาร สิงสาราสัตว์กลางป่าเขาตื่นจากการจำศีลพวกมันต่างพากันมุดออกจากรัง ทิ้งรอยเท้าเป็นแนวไว้บนหิมะอ่อนนุ่ม เส้นทางเขาเปียกลื่นยามนี้เหล่านักพรตน้อยที่เคยวุ่นวายกับการกวาดหิมะ ในช่วงกลางฤดูหนาวหายตัวไปจนหมดแม้แต่กองหิมะข้างทางสูงเกือบครึ่งตัวคนเองก็ไม่มีให้เห็นแล้ว เสียงนกเสียงแมลงดังระงมอยู่กลางป่าศิษย์อาจารย์แห่งยอดเขาสางชุนสามคนเดินอยู่บนทางเขา มุ่งหน้าไปยังตำหนักกลางบนยอดเขาประมุขเข้าร่วมการประชุมใหญ่ตามคำสั่งของเจินเหรินเจ้าสำนัก เด็กหนุ่มกำลังอยู่ในช่วงเติบใหญ่ไม่ต่างอันใดกับต้นหลิวหยางที่แตกกิ่งก้านใบ เจริญเติบโตรวดเร็ว มีเพียงเมิ่งเซียหลีเท่านั้นที่ยังตัวเท่าเดิม เทียบกับพวกศิษย์แล้วเหมือนจะเตี้ยกว่าอยู่หลายส่วน เขาห่มร่างไว้ใต้เสื้อคลุมกันลมสีเงินวับวาว สองมือประคองเตาอุ่นมือใบน้อยวิจิตรประณีต หากมองอยู่ไกลๆพวกเขาสามคนดูไม่ต่างอันใดกับองครักษ์สองคนคุ้มครองคุณชายน้อยตระกูลใหญ่ออกมาเดินเล่น เมิ่งเซียหลีหันกลับไปพูดว่า หลังเข้าไปในตำหนักหากมีคนถามพวกเจ้า ข้าจะตอบแทนเองพวกเจ้าสองคนทำเพียงแค่ยิ้มแสดงคารวะเท่านั้นพอ จี้เซียวยิ้ม อีชิชูตอบว่าได้ครับพี่เมิ่ง เมิ่งเซียหลีบอกอีกเดี๋ยวพวกเจ้าจะเรียกข้าพี่เมิ่งหรือเซียหลีอีกไม่ได้เป็นอันขาดให้เรียกข้าว่าอาจารย์ เดิมเมิ่งเซียหลีไม่คิดพาศิษย์ทั้งสองมาด้วยโดยเฉพาะเสี่ยวเทียงอิ๋ว เซียวถิงอินเขาไม่เหมือนกับตนเองที่ชื่อเสียงในโลกผู้บำเพ็ญพรตย่ำแย่ไม่น่าฟัง นับตั้งแต่เข้าหานซานมาเสี่ยวทิงอินก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษ และเพราะปรมัตถ์ทำนายของหูซื่อ ทุกคนจึงรู้ว่าเขาคือผู้สืบทอดของจี้เซียวเจินเหริน ชื่อเสียงโด่งดังเป็นเสมือนดาบสองคมหากทำได้ดีสมดังความคาดหวังของผู้อื่น พวกเขาย่อมบอกว่าท่านมีชื่อเสียงสมกับความสามารถที่แท้จริง แต่หากบกพร่องไปเพียงน้อย ก็จะกลายเป็นเพียงพวกเรวรากจอมปลอม อะไรอ่ะ อ๋อ พวกกะเรวรากจอมปลอม ใช้ลอจุฬาสะกดอ่าน <laughs> กะเลวรากจอมปลอมกะเลนี่สะกดด้วยลอจุฬาคำว่าเลเนี่ยกะเลลุงเลยงง ก็จะกลายเป็นพวก กะเลวรากจอมปลอมมิอาจได้เป็นดั่งชื่อเสียงที่เลื่องลือ จี้เซียวรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาคำพูดมนุษย์หาได้มีอันใดต้องนำพาไม่ทว่าเมิ่งเสี่ยหลีผู้เป็นอาจารย์กลับกังวลแทนไม่ปรารถนาให้เขาแสดงฝีมือต่อหน้าสายตาสอดส่องผู้ไม่รู้ดีร้ายมากมายเร็วเกินไปนัก ทว่าศิษย์ทั้งสองกลับกระตือรือร้นขอเดินทางมาด้วยจี้เซียวเอ่ยถึงนี่เป็นการเข้าร่วมชุมนุมสำคัญครั้งแรกหลังเจ้ารับศิษย์การประชุมอย่างเป็นทางการเช่นนี้ ไม่มีอาวุโสคนใดพานพจน์ไปทุกคนล้วนมีศิษย์สายตรงคอยติดตามรับใช้อยู่ข้างกายแล้วเจ้าจะเดินทางไปคนเดียวได้เช่นไรอีชิชูเอ่ยเสริมใช่แล้วพวกเรายอดเขาฉางชุนจะปล่อยให้ผู้อื่นดูแคลนไม่ได้ เมิ่งเซี่ยหลีคิดในใจอาวุโสคนอื่นๆเลือกสานุศิษย์ติดตามไปด้วยหลายคนข้าพอพวกเจ้าไปแค่สองคนไม่เห็นจะต่างไปกับคนเดียวตรงที่ใด บนลานกว้างนอกตำหนักกลางสานุศิษย์จำนวนร้อยกว่าคนต่างเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบสวมใส่อาภรณ์พจน์หานซานยืนตัวตรงสีหน้าจดจ่อรอการประชุมอีกไม่นานพวกเขาก็ได้เป็นตัวแทนหานซานเข้าร่วมประลองแดนสนธยาหันไห่เมิ่งเสวียหลี เดินผ่านฝูงชนไปหัวหน้าฝ่ายภารกิจนำเขาพาเข้านั่งประจำที่เจ้าสำนักกับประมุขยอดเขาคนอื่นๆล้วนมาถึงแล้วพอเห็นเขาก็ยิ้มเมตตาเอ็นดูเซี่ยหลีมาแล้วมานั่งตรงนี้สิระยะนี้เป็นเช่นไรบ้างไม่เลวไม่เลวทำลายสภาวะได้แล้วงั้นหรือถึงแม้อาวุโสจะเท่ากันแต่ความรู้สึกของพวกเขายังคงเห็นเมิ่งเซี่ยหลีเป็นเด็ก เมิ่งเซี่ยหลีตอบคำถามของพวกเขาอย่างจริงจังจี้เซียวฟังแล้วรู้สึกอับจนตัวเองคล้ายอาวุโสถดถอยเพียงไม่นานอาวุโสคนอื่นก็ทยอยกันเข้ามานั่งบ้างก็มีศิษย์สายตรง3คนไม่ก็ 7-8 คนยืนอยู่ด้านหลังยามนี้สานุศิษย์ที่พวกเขาคัดเลือกให้มาเข้าร่วมประลอง 1-2 คนกำลังยืนรออยู่นอกตำหนัก ในตำหนักคนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเสียงทักทายโอภาปราศัยกลับลดน้อยลงทุกทีบรรยากาศเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจริงจังเมิ่งเสียหลีแอบสำรวจพบว่ายามนี้ตอนสอบรับศิษย์นั้นไม่เหมือนกันอาวุโสที่นั่งอยู่ข้างประมุขยอดเขาทั้งห้าล้วนแล้วแต่เป็นอาวุโสสกุลโจหรือไม่ก็มีสายสัมพันธ์กับสกุลโจ พวกเขาพูดคุยกันน้อยมากราวกับมีเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นกั้นขวางอยู่ คนภายนอกเองก็กำลังพิจารณาดูศิษย์อาจารย์ทั้งสามจากยอดเขาสางชุนทุกคนต่างประใจสงวนสนเท่ถ่ายเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เมิ่งเสียหลีทำลายสภาวะแล้ว สภาวะรวมจิตหรือ กักตนเลื่อนระดับขั้นจำ ไม่ใช่ดิกักตนเลื่อนระดับขั้นจำต้องมีคนช่วยคุ้มครองเช่นนั้นเขาก็ต้องไปหาคนจากนอกเขาชางชุนมาช่วยแน่ทว่าไม่มีใครได้ยินข่าวนี้เลย ข้าได้ยินว่าเขาไปพบเชียนอี้จือหรือว่าเขาไปขอโอสถวิเศษมา2 เดือนก่อนหลังฝึกปราณได้สมบูรณ์พร้อมเมิ่งเสียหลีก็ไม่เคยมีข่าวกักตนแพร่สะพัดออกไปแม้แต่น้อยซ้ำก่อนหน้ายังไม่เคยเห็นเขาพาศิษย์ไปกินอาหารริมทางในเมืองหันเหมินเห็นอยู่ชัดว่าเขาไม่ได้กักตนครั้งนี้พอพบหน้ากันอีกทีกลับสู่สภาวะรวมจิตแล้วสภาวะข้ามขั้นสู้กับสภาวะที่เหนือกว่าหนำซ้ำยังทำลายสภาวะได้ง่ายดาย หรือว่าเมิ่งเสวียหลีเป็นผู้มีพรสวรรค์หรือ เมิ่งเสียหลีคนนี้กับเมิ่งเสียหลีที่ประทับแน่นอยู่ในความคิดของผู้คนเรียกได้ว่าต่างกันโดยสิ้นเชิง หลายคนเชื่อว่าเพื่อการประลองแดนสนธยาหันไห่เมิ่งเสียหลีไม่แคล้วต้องกินโอสถวิเศษที่ส่งผลเสียภายหลังไม่รู้สิ้นเพื่อเข้าไปยกระดับสภาวะของตัวเองเป็นแม่นมั่น แต่ที่แท้เขาสาบานต่อหน้าป้ายวิญญาณของจี้เซียวท่ามกลางสายตาของผู้คนจำนวนมากในยามนั้น มิใช่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่หากปรารถนาจะทุ่มเทอย่างสุดกำลังเพื่อได้มาซึ่งอุตสาหไร้เกียรติขันต่างหาก เรื่องนี้ว่านับว่าชวนน้ำตาหลั่งยิ่งนักมีเมิ่งเสียหลีคอยดึงดูดสายตาผู้คนอยู่ด้านหน้าเช่นนั้นเซียวถิงอินก็แม้จะเข้าสู่สภาวะได้รวดเร็วฝึกปราณขั้นสุดท้ายแต่กลับได้รับคำวิจารณ์แค่เพียงอยู่ในความคาดหมายไม่เสียทีที่เป็นร่างสถิตวิญญาณกระบี่แต่กำเนิดไม่ต่างอันใดกับจี้เซียวในยามนั้น ผู้อาวุโสทั้งหลายล้วนมาพร้อมหน้าเจ้าสำนักให้หัวหน้าฝ่ายภารกิจถ่ายทอดคำสั่งสานุศิษย์ทั้งหมดถึงเดินเรียงแถวเข้าตำหนักยืนอยู่กลางโถงใหญ่อย่างเป็นระเบียบ เจ้าสำนักลุกขึ้นยืนสายตากวาดมองไปยังใบหน้าเหล่านั้น ทุก20 ปีจะมีอนุชนรุ่นหลังฝีมือโดดเด่นสะกดอารมณ์ตื่นเต้นใบหน้าเต็มไปด้วยแรงปรารถนามั่นอกมั่นใจใคร่ท้าทายคล้ายไม่อาจทนรออยากออกเดินทางในทันทีไม่หยุดยืนอยู่ที่นี่เสมอ ทว่าในหมู่พวกเขาอาจจะมีใครบางคนที่จะไม่ได้กลับมาแดนสนธยาฮันหายจะเปิดขึ้นทุกๆ20 ปีตามกฎการประลองจะอนุญาตให้เข้าร่วมได้ก็แต่ผู้บำเพ็ญพรตที่อายุต่ำกว่า30เท่านั้น เพราะต่างเข้าแดนสนธยาเป็นครั้งแรกทุกคนจึงทำได้เพียงปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ศึกษาค้นคว้ามาจากประสบการณ์ของผู้อาวุโสผู้สอนกับแผนที่ที่วาดขึ้นจากความทรงจำเท่านั้นนี่คือการผจญภัยของผู้บำเพ็ญพรตรุ่นเยาว์ทุกคนต่างแบกรับความหวังหนาหนักไว้บนไหล่จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วสี่สมุทรหรือจะฝังกระดูกไว้กลางทะเลทรายล้วนตัดสินกันที่นี่เจ้าสำนักพูดช้าๆทุกคน พวกเจ้าล้วนเป็นเด็กหนุ่มเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของหานซานข้าเชื่อมั่นว่า พวกเจ้าจะพยายามสุดความสามารถเพื่อนำเกียรติยศชื่อเสียงกลับมาให้พวกเรา เสียงตอบรับของเหล่าสานุศิษย์นับร้อยดังก้องอยู่กลางตำหนักขนาดใหญ่ พวกเราจะไม่ทำให้อาจารย์และท่านและสำนักต้องผิดหวัง ได้ยินเช่นนั้นเมิ่งเสียหลีเองก็อยากตะโกนออกมาสักสองสามประโยคเช่นกัน แต่เพราะเป็นผู้อาวุโส จึงได้ถ่ายเสียงให้สานุศิษย์ทั้งสองฟัง อีซิชูถ่ายเสียงถอนหายใจ ข้าเองก็อยากไปแดนสนธยาน่าเสียดายเวลาไม่ประจวบเหมาะเกิดมาไร้วาสนา เมิ่งเสียหลีเองปลอบใจเขาฝึกฝนฝีมือให้ดีวันหน้าค่อยลงจากเขาจาริก แผ่นดินกว้างใหญ่ท่องทั่วสามภพแค่แดนสนธยาแห่งเดียวนับเป็นอะไรได้ เจ้าสำนักกล่าวเสียงขรึมความหมายของแดนสนธยาก็คือการฝึกฝนทดสอบ หาใช่การประหัตประหารกันไม่สิ้นหวังว่าพวกเจ้าจะรู้จักรักษากฎหนึ่งในข้อนั้นก็คือห้ามทำร้ายผู้สละสิทธิ์เหล่าสานุศิษย์ขานรับศิษย์จะจดจำใส่ใจ ทว่าการต่อสู้ไหนเลยจะเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายได้เพียงแต่การบาดเจ็บล้มตายระดับนี้ นับว่าน้อยกว่าเก่าก่อนมากทำให้ผู้บำเพ็ญพรตในแดนมนุษย์ มีโอกาสฟื้นฟูพลังเหลือเรี่ยวแรงต่อต้านมารและอสูร ผู้ที่อยู่ในแดนสนธยาสามารถสละสิทธิ์ได้ก็เพียงผ่านพ้น7 วันไปได้ ก็จะสามารถใช้เวทเคลื่อนย้ายออกจากแดนสนธยา และนี่ก็เป็นแผนที่เจ้าสำนักและประมุขยอดเขาคนอื่นๆเตรียมให้เมิ่งเสวียหลีในตอนแรก สมัยที่ยังไม่มีการประลองแดนสนธยาหันไห่ผู้แข็งแกร่งจากทุกสำนัก จะลงมือแย่งชิงทรัพยากรไร้เจ้าของแสดงฝีมือให้เป็นที่ประจักษ์ เฉือนภูผาผ่าสมุทรและก็เผากระท่อมแสดงอานุภาพเกริกไกร เหตุนองเลือดทำร้ายปุถุชนคนธรรมดาเป็นสิ่งยากหลีกเลี่ยง จนเหลินเจ้าสำนักพยักหน้าส่งสัญญาณบอกให้หัวหน้าฝ่ายภารกิจแจกจ่ายป้ายหยก ในตาของเหล่าสานุศิษย์เปล่งประกายวับวาวขึ้นไปอีกที ขึ้นวับวาวมากขึ้นไปอีก อ่านผิด ป้ายหยกเป็นเครื่องหมายของการเดินทางเข้าสู่แดนสนธยาจำนวนผู้ที่จะเข้าไปในแดนสนธยานั้นได้นั้นจำกัดไว้ที่ 2,000 ป้ายหยก 1 อันต่อ 1 คนเท่านั้น ยามนั้นจี้เซียวเจินเหลินออกหน้าปรึกษากับตัวแทนแต่ละสำนักว่าจะแบ่งจำนวนกันเช่นไร ท้ายที่สุดสำนักที่มีขนาดใหญ่สุดทั้ง 6 สำนักได้สิทธิ์ไปคนละ 150 อัน สำนักขนาดกลางกับตระกูลใหญ่ที่มีอยู่มากมายในแดนมนุษย์จะได้จำนวนลดหลั่นลงไป ส่วนสำนักเล็กๆที่อยู่ห่างไกลทั้งสำนักมีอยู่กันแค่100 กว่าคนจะรับสิทธิ์แค่เพียง1 อัน บางครั้งเพราะสิทธิ์ที่มีอยู่อายุไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้าร่วมได้สุดท้ายจึงได้แต่สละสิทธิ์นำป้ายหยกไปขาย ไปแขวนขายต่อกันตามทางตามร้าน เงินทองที่ได้มานับว่าอักโขไว้อยู่ มีขายป้ายหยกด้วย เจ้าสำนักปลุกเร้าให้กำลังใจทุกคนเน้นกฎแต่ละข้อสุดท้ายก็ประกาศว่า5 วันให้หลังยามเหมาสามเก้อให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่ลานนอกตำหนัก ใช้เวทศาสตราเหินเวหามุ่งหน้าไปหันไห่ ประมุขยอดเขาจือเหยียนกับอาวุโสยอดเขาชางชุนจะผู้นำขบวนร่วมเดินทางไปด้วย เมิ่งเซียหลีกำลังจะกลายเป็นผู้นำขบวนเพียงหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ที่เข้ามาในแดนสนธยาฮันไห่ร่วมกับเหล่าสานุศิษย์ เมิ่งเซียหลีรู้สึกอ้างว้างนิดๆเขาถ่ายเสียงบอกกับศิษย์ทั้งสอง ฮ่า เดิมข้าตั้งใจไปตามลำพังเที่ยวเล่นไปตามทางถือโอกาสเที่ยวเที่ยวชมแดนมนุษย์นึกไม่ถึงเลย จี้เซียวถ่ายทอดเสียงปลอบใจร่วมสำนัก ร่วมเดินทางกฎแต่ไหนแต่ไรก็เป็นเช่นนี้ ใครเป็นคนกำหนดกฎเหลวไหลเช่นนี้ ยุ่งดินยุ่งฟ้าไม่พอยังยุ่งเรื่องชาวบ้านจะเดินทางแบบใดอีก ฟั่นเฟือนชัดๆ จี้เซียวสีหน้าซับซ้อนน่าจะเป็นคู่ร่วมบำเพ็ญของเจ้าป้องกันไม่ให้มีคนพลัดหลงป้ายหยกถูกช่วงชิง <sighs> ได้ยินเช่นนั้นอีชิชูก็รีบตบทช่างเถอะช่างเถอะพี่เมิ่ง เมิ่งเสี่ยหลี คิดอยู่ครู่หนึ่งจะว่าไปก็ถูกคำพูดที่ว่าใครกำหนดกฎเหลวไหลเช่นนี้หากด่าออกไปมีหวังแปดส่วนได้โดนหัวคู่ร่วมบำเพ็ญของตนตัวเองแน่ วันหน้าจะพูดเช่นนี้ไม่ได้เป็นอันขาด ยุ่งดินยุ่งฟ้าไม่พอ ขอบคุณครับ